ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ ก็ขึ้นมาบนรถแล้วนะครับ รถข้างๆนี่ครับ เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ โอ้โบกมือทักทายหน่อยเฮ้ยสวัสดีเพื่อน นายไม่ใช่นายสินางนะ ก็โอ้โห คนมีครับ โอ้โห ก็เลือกที่นั่งนะครับ โอ้โห
เฮ้ยหันมานี่บ้างดิหันมานี่เด้อ
ก็
เฮ้ย
เก็บตกนะครับ EP 2ครับ เก็บตก โอ้โห ก็ให้มีตัวอะไรมาวะ ก็คลิปที่แล้วก็
อาริบมัน
ผิดพลาดนะครับ ก็จะถ่ายถึงเนี่ย
ริบมันนะ
มันรีบมันครับ
อย่าเลย อาริบมัน
กาวแท้ๆ มันฆ่าเพื่อนได้ อ๋อดูบรรยากาศข้างล่างเลยเอ้ยวันนี้ <laughs> มีน้องนั่งข้างๆเรา มาส่องแม่ส่องผู้หญิงครับ ไฟฉายย่อส่วน
มีที่ว่างไหมครับ
ไอ้แกนั่งหน้า ไอ้แก
แกนั่งนี้ แกนั่งนี้แกนั่งนี้
นั่งหน้า แกนั่งหน้า
แกนั่งนี้ลูกจะนั่งไหนนั่งไหม
แก
จะนั่งไหม
นั่ง
กางเกงติดเลย
แกน
นั่งลงเออนั่ง
เชื่อเรา
ตรงนั้นก็ได้ แล้วแต่มึง
นั่งคนเดียวช่างสบาย ทำไมมีแต่ตัวน้อยๆนั่งอยู่ข้างหลังนะอนัญญา
เขาชอบครับ
เขาอยากนั่งชอ ไอ้มอน
ช่างเป็นวิวอะไรที่สวยเหลือเกิน ปิดซะ ไม่อยากชมวิวแต่อยากชม
ไปเธอไปนั่งตรงนี้
เฮ้ยเราจะปิดทำเพื่อ
สวย
อ่านดีกว่านะพาพี่ไปอยู่
ดมนะว่าจะนั่งกับเขาอะ
ก็
สวย
โอ้โห แม่งนั่งอ่าน ชีวิตฉันมีใช้ครั้งเดียว โอ้โหร้องเพลงอะไรเนี่ย ก็โอ้โห ข้างล่างก็ ไม่ใช่ข้างล่างนี่ โอ้โห ดูเพื่อน What the fuck
อยากอ่านเนอะ
ก็มาถ่ายรายการกันแล้ว
ลูกเรียนน่ะพาพี่ไปอยู่
โอ้มีคุณจีมด้วยครับ คุณจีมน่าจะติดกล้องเรา
จะอ่านไม่จะอ่านเลยก็ได้อาถรรพ์ดินแดนรัตติกาล
วิญญาณติดครับโอ้วิญญาณติด
มันบอกว่ามันที่เยอะดี
โอ้โห
อ้าวมีเนี่ยมันจะนั่งด้วยนะ
นี่สวัสดีครับ
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม
โอ้โห ขั้นรายการ
นี่คือ
สมุดที่เรากำลังจะไม่อ่าน
ไม่เก็บ
นะ
เออ
อ่านมั่งครับ
นี่คืออาถรรพ์ดินแดนรัตติกาลหนังสือที่สนุกที่สุดในโลก และมันจะสนุกตลอดกาลจบครับ
แกลองอ่านให้เขาฟัง
ครับ ก็
ไอสัตว์จบแล้ว
นอน นอน
เอากล้องมาทางนี้
แม่งไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายชาติแล้ว
ที่บ้านหรือเปล่า
เพื่อนค่ะ ไม่ไปด้วยนี่ เพื่อนไหน
งั้นน้องอะไรเนี่ย พื้นที่แม่งไม่เพียงพอ
กินแล้ว
ถ่ายไหม